บักถาวรเสนียมมึงจำกูได้ป่ะเพื่อน มึงต้องเอารูปนั้นข้างหน้าหรอกไอ้อาจารย์บอก มึงมาซื้อที่กูที่บ้านจำปาเนี่ยไอ้ที่พ่อกูเนี่ย มึงเสียวะ มันมีคนสกลนครอยากคือเล่าผู้หนึ่งได้สุดารัตน์เกยุราพันธ์ว่า ขออนุญาตสุดาครับเพื่อน กูบอกว่าอย่ามาซื้ออย่ามานั่นก็อย่าไปตายพ้นทรง ถือกลุ่มกรีนพีซ หายอยู่ข้างตะวันออกนะกูบอกว่าอย่ามาลงนี่กันมาแล้วก็จะไปเอาทำนี่พ่อประเทศไทย ไปหาอยู่หากินนะคุณใช่ไหม ใช่ไหมหาเฮ็ดคลิป YouTube แบบนี้แต่ว่าเป็นเรื่องจริงเด้นี่เรื่องจริงนะครับเด้ออย่ามัวผมนะครับเด้อพี่อาจารย์ผมเด้อเนี่ยอยู่นี่เมียพ่อใหญ่บรรหาร โอ้ยหน้าบักคุ้ยนี่นะสัว บักอภิสิทธิ์เวียดซาสิวะ <laughs> บักอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เว้ยเว้ย เว้ยมึงเอาแล้วเคลียร์เคลียร์แล้วบักกอดแมงเอ้ย บักอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ สมัยเป็นเบา บักห้านี่นั่งข้างหลังเราเนี่ย <coughs> เดี๋ยวกูเลยกัน บักนี่อ้ายบักนพดล อ้ายบักนพดลปัทมะ อ้ายบักนพดลปัทมะ กูเบื้องหน้ากูรู้เลยนี่เห็นไหมติกี้เด็กดากกูแล้วว่านี่ นั่นมูนี่ทหารเสือราชินีนี่ อย่างนั้นพ่อใหญ่กูพ่อใหญ่บรรหารศิลปะอาสา สมมุตินี่กังจังกังจังขึ้นมาเกิดว่านข้านมังกรลูกพี่กูสุนทรคงสมพงษ์ผู้นั้นสมัยตะกี้เนาะสุยามัวแล้วเรื่องเนี่ยเรื่องจริงนะ